ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านพบกับรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระในตอนนี้นะครับก็เป็นตอนแรกนะครับสำหรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กับผมสามเณรธาวินกิจทวี สังฆมณฑลเชียงใหม่ปัจจุบันอยู่ชั้นปีที่เจ็ดนะครับ ผมก็ขออนุญาตนำพระวาจามาแบ่งปันกับพี่น้อง ซึ่งพระวาจาที่ผมเลือกมานั้น เป็นพระวาจาจากวันอาทิตย์สัปดาห์ที่สิบเอ็ดเทศกาลธรรมดา จากพระวรสารนักบุญมาระโกบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบหกถึงสามสิบสี่ พี่น้องที่รักครับ เวลาที่พี่น้องเนี่ยได้ยินหรือได้รับฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือว่าปู่ย่าตายาย มันก็เป็นคำสั่งสอนที่มีความหมายกับชีวิตของเรามากๆดังนั้นผมก็อยากจะยกตัวอย่างคำสอนของคุณพ่อของผมนะครับ คุณพ่อผมเนี่ยก็สอนผมว่า ให้กินอย่างหมูอยู่อย่างหมา มันไม่ได้หมายความว่าให้ผมเนี่ยกินมุมมามหรือว่านอนไม่เป็นที่นะครับ แต่หมายความว่า อยากให้ผมเนี่ยเป็นคนที่เรียบง่าย อะไรก็กินได้ ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ปรับตัวให้ได้นั่นเองดังนั้นเวลาที่ผมจะต้องไปพบเจอกับสถานที่ใหม่ๆหรือจะต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานที่ใหม่ๆนั้นผมก็มักจะใช้คำสอนนี้ของคุณพ่อของผมในการใช้ชีวิตดำเนินต่อไปดังนั้นพี่น้องครับเมื่อเวลาที่พี่น้องเนี่ยตกที่นั่งลำบากเหนื่อยท้อแท้เสียใจ เรามักจะนึกถึงคำสั่งสอนของพ่อแม่ของเราหรือว่าญาติผู้ใหญ่ของเรา ซึ่งคำสั่งสอนเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้เรานั้นมีกำลังใจที่จะเดินชีวิตต่อไปได้ พระวาจาของพระเป็นเจ้าเช่นกัน ในวันนี้นะครับพระวาจาของพระเจ้านั้น ได้ถูกหว่านลงในจิตใจของพี่น้องทุกคน และแน่นอนว่าผู้หว่านก็คือพระเป็นเจ้านั่นเอง พระวาจานั้นกำลังจะเติบโตอยู่ในจิตใจของพี่น้องทุกคน และพระวาจานั้นเองก็เป็นที่พึ่งของเราในยามที่เราท้อแท้สิ้นหวังหมดอาลัยตายอยาก เมื่อเราเจอกับสถานการณ์เหล่านี้ เราก็มักจะคิดถึงพระวาจาของพระเป็นเจ้า และแน่นอนว่ามันก็ทำให้พี่น้องเนี่ยมีกำลังใจต่อไป ดังนั้นเมื่อเมล็ดพันธุ์แห่งพระอาณาจักรสวรรค์ของพระเจ้านั้นได้เติบโตในจิตใจของพี่น้องแล้ว เราก็จะพบกับสันติ และความชื่นชมยินดีในจิตใจ เป็นที่พึ่งสำหรับเรา ในการดำเนินชีวิตประจำวันในการดำเนินชีวิตในอนาคต และเป็นกำลังใจให้กับเรา แต่ว่าการที่เราจะมีเมล็ดพันธุ์อาณาจักรสวรรค์เมล็ดพันธุ์แห่งพระวาจาของพระเจ้าในจิตใจของเรานั้น พี่น้องจะต้อง เริ่มต้นด้วยการอ่านพระวาจาด้วยการรับฟังพระวาจาอ่านพระคัมภีร์ การที่พี่น้องไปร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณและได้รับฟังพระวาจาในแต่ละอาทิตย์ การสวดภาวนา สิ่งเหล่านี้นั้นจะทำให้พี่น้องได้รับพระวาจาของพระเป็นเจ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่จะเติบโตในจิตใจของพี่น้องและไม่ใช่เพียงแค่ตัวเราอย่างเดียวเท่านั้นเมล็ดพันธุ์แห่งพระเป็นเจ้านั้นเมล็ดพันธุ์แห่งพระอาณาจักรสวรรค์นั้น พี่น้องสามารถที่จะแบ่งปันให้กับผู้อื่นได้ด้วยเช่นเดียวกัน เป็นอะไรที่ง่ายๆโดยที่พี่น้องสามารถที่จะแสดงความรักความเป็นห่วงเป็นใยให้กับทุกๆคนที่อยู่รอบข้างเราเพื่อนร่วมงาน บรรดาลูกๆหลานๆ คุณพ่อคุณแม่หรือแม้กระทั่งคนที่ตกที่นั่งลำบาก พี่น้องก็สามารถที่จะแบ่งปันให้กับเขาได้ นอกจากนี้การเป็นแบบอย่างที่ดีการเป็นประจักษ์พยานของการเป็นคริสตชนที่ดีหรือแม้แต่การช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็จะสามารถทำให้เมล็ดพันธุ์แห่งอาณาจักรสวรรค์เมล็ดพันธุ์แห่งพระเป็นเจ้า เมล็ดพันธุ์ที่เป็นพระวาจาของพระเป็นเจ้านั้นได้เติบโตในจิตใจของพี่น้องและของทุกๆคนที่พี่น้องจะ อยู่ร่วมด้วยกันขอให้พระวาจาในตอนนี้ ได้เติบโตในจิตใจของพี่น้องทุกคนแบ่งปันซึ่งกันและกัน และขอพระเป็นเจ้าได้อวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนพวกเราสามเณรใหญ่ทุกๆคน ให้การสนับสนุน บ้านเณรของเราบ้านเณรใหญ่แสงธรรม ไม่ว่าจะเป็นการภาวนาปัจจัยต่างๆดังนั้นก็ขอให้พระเป็นเจ้านั้นได้ตอบแทนน้ำใจดีของพี่น้องทุกท่าน พระเป็นเจ้าได้อวยพรพี่น้องทุกท่าน และขอให้พี่น้องมีความสุข กับชีวิตของพี่น้องและขอพระเป็นเจ้าได้อวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ